ฝันฝันดีหรือยังคะ
งวดนี้ได้แล้วครับ
ฝันดีหรือยังคะ
วันนี้ฝันยัง
งวดนี้ได้ครับหลวงปู่หลวงหลวงปู่ไปให้ครับ
ค่ะ
โอ้
ไปไปให้ต่องวดเลยครับ
หลวงปู่ไปให้ยังไงครับ
ครับ ไปฝันนะครับ นิมิต หลวงปู่บอกว่าจะให้โชคใหญ่นะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ได้เอามานะครับ พอดีหลวงปู่จดจดหวยให้
ครับ
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถนะครับ ตรงกับที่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 หลวงปู่เขียนให้นะครับ เป็นหวยสี่ตัวนะครับ เป็นเป็นหวยสี่ตัวงวดนี้นะครับ ผมซื้อลอตเตอรี่ ประมาณสองกระสอบ
โอ้สองกระสอบเลยเหรอ
สองกระสอบ
ครับผมตัวนี้ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้มั่นใจมากนะครับ
เขียนเขียนได้หน่อยได้ไหมครับ
อาจารย์ไม่อยู่
หลวงปู่ขอกาเขียนนิดนึงนะครับ
แอดมินไม่พร้อมเลยเนาะ
อืมเอดมินต้องอาศัย
บารมีหลวงปู่เนาะ
บารมีหลวงปู่นะครับอ่ะ อ่า
กระดาษ กระดาษ กระดาษซองกัน
เมจิกเมจิก
เมจิมีไหมนะครับ
สต็อปก่อน
ขอรูปเหมือนหลวงปู่สวงอ่ะ วันนี้นอกจากได้โชคได้ลาภก็ อันนี้คือ
จากผู้โชคดีนะคะ
ผู้โชคดีรวยทันใจนะครับ
ฝันต่องวดเลยนะคะปู่ให้ให้โชคใหญ่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ
อ่า เตรียมปากกาจดนะครับคุณปนะครับ
วันนี้สามตัวเลย
อู้
อ๋อ
ค่ะ
ฝันเห็นแบบนี้เลยเหรอคะ
นี่แบบนี้เลยเหรอ
นี่นะครับ
อื
วันนี้
คุณคุณหลวง
มค่ะ
เข้าสามตัว
ปู่สวงนะครับ คุณหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ เดินจับมือกับหลวงพ่อเพชรไปนะครับ
อื
ค่ะ
ม
เดินจับมือกับคุณหลวงพ่อเพชรไปไปหาผมที่บ้านครับ บอกว่าจะให้โชคก้อนใหญ่นะครับ
โอ้เดินไปกับหลวงพ่อเพชร
จดจด ครับ จดให้แบบนี้เลยนะครับ
ท่านจดให้เลยบ่
ในตำแหน่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับจด จดจดตำแหน่งแบบนี้ครับ จดจดให้สี่ตัวครับ
อืม
<coughs> จดสี่ตัวแบบนี้นะครับ
อืม
งวดที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับ ได้เก็บทุกงวดนะครับ
อื ม
ค่ะ
ได้โชคจากหลวงปู่นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้ขึ้นมาทำบุญนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
นำรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ ขึ้นมาถวายนะครับ
ครับจดให้แบบนี้
ขอให้รวยๆนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ
ครับอ๋อ
ค่
ค่ะ
ใครใครถูกหวยก็มาทำบุญกับหลวงพ่อบ้างเด้อ
ะ ค่ะ
อ่า
<laughs> ช่วยกันมาทำบุญกับหลวงพ่อบ้างนะครับ
สาธุจ้ะ
สร้างอุโบสถครับ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สร้างอุโบสถให้เสร็จ
สร้างพระอุโบสถกับหลวงพ่อเพชร
เศรษฐีบารมีสร้างโบสถ์เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าสาธุ
ตัวนี้เลยนะครับ
สาธุจ้ะสาธุจ้ะ
ตัวนี้เลยเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับคุณผู้ชม
สี่สองศูนย์ห้า
ถ้าจะจะชอบพี่ศักดิ์จะจับคู่จับแบบไหนถ้าพี่ศักดิ์จับอ่ะ
ก็จับคู่เอาเนาะ
ผมผมผมเล่นตัวนี้หนักครับ
เล่นไปไหนฮะ
สี่ห้าศูนย์ครับ
สี่ห้าศูนย์
สามสามตัวนี้เหรอคะ
ครับ ผมเล่นสี่ห้าศูนย์หนักครับ
ห้าศูนย์ก็ได้
สี่ห้าศูนย์หนัก
ผมผมซื้อสี่ศูนย์
เนาะ
ห้าศูนย์
ค่ะ
แล้วก็
สี่ห้า แล้วก็สองสองห้าครับ
สองห้า
ค่ะ
ครับสองห้า
แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวที่ผมเล่นนะครับ
ตัวเลขก็มีสี่ตัวเนาะก็จับจับคู่เอานะคะตัดเล่นเอา
ตัวนี้ ครับเลขสี่ตัวครับ
เผื่อจะโชคดีเหมือนพี่เขาเนาะ
อ๋อ
ครับ
ได้โชคใหญ่ด้วย
ครับได้โชคใหญ่ครับ
ได้โชคใหญ่รวยทันใจ
รวมแล้ว
รวยทันใจครับ
รวมแล้วครอบครัวได้สามแสนเนาะ
สามแสนกว่าบาทครับ
แล้วแล้วฝันอีกปู่ก็บอกว่าจะได้โชคใหญ่อีก
โชคใหญ่ครับ
ค่ะ
อืม
บังเอิญไหมครับ <coughs> ป้ายทะเบียนรถผม สี่ห้าสี่สอง
สี่ห้าสี่สอง
ป้ายป้ายทะเบียนรถที่ที่บรรทุกหลวงปู่นะครับ
อืม
ที่บรรทุกหลวงปู่ขึ้นมาถวาย
โอ้บรรทุก สี่ห้าสี่สองไหม
ค่ะ
ครับป้ายทะเบียนรถที่บรรทุกหลวงปู่ขึ้นมาถวายวันนี้นะครับ
อืม
ป้ายทะเบียนรถสี่ห้าสี่สอง
ค่ะ
อ่ามันมาตรงกัน
ก็ตรงกันครับ
ตรงกันอีก
กับความฝัน
กับความฝันอีก
ตรงกับที่หลวงปู่ไปจดให้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้เลยครับ
หลวงปู่พูดอะไรไหมตอนท่านจดให้เนี่ยท่าน
แกแกแกบอกนะครับว่า จะให้โชคก้อนใหญ่
ใจเขาก่อนอย่า
ถ้านำหลวงปู่มาถวาย
ค่ะ
อืม
ถ้านำรูปเหมือนครับรูปเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
มาถวาย ตอนแรกผมไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ว่าจะ สั่งปั้นหลวงปู่มาถวาย
ไม่เคยคิดเลยมาก่อน
ไม่เคยคิดครับ
อ๋อ
มีแต่สร้างวัตถุมงคลถวายวัดเท่านั้นครับ
ค่ะ
พอหลวงปู่ไปบอกว่า จะให้โชคก้อนใหญ่แล้วนำ
อืม
รูปเหมือนขึ้นมาถวายทางวัด ก็เลยทำตามจุดประสงค์ นะครับ ตามวาจาของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็เลยนำมาเพื่องวดนี้โดนเต็มๆสามตัว
ค่ะ
<laughs> สองตัวบนล่างสามตัวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกแล้วก็ร่วมบุญกับทางวัดนะครับ
ครับร่วมบุญ
ค่ะ
ครับฝากร่วมบุญกับทางวัด ทางวัดป่าพระรามเพชรนะครับ
ค่ะร่วมสร้างโบสถ์เนาะค่ะเนาะ
ครับร่วมสร้างโบสถ์ครับร่วมสร้างพระอุโบสถหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินครับผม
โอ้โหนะครับเลขสวยนะครับ อ่ะ
เอฟ ซี ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มวัตถุมงคลนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ แจ้งแล้วนะครับ ผมแจ้งให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะท่านนะครับผม
เออ เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มเนาะอย่าลืมมาติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคอีกเด้อ
ที่สี่ห้าค่ะอาจารย์เลยเด้อ
หลวงพ่อว่า หลวงพ่อว่าอยู่นี่
ครับ
อยู่ในนี้จะมาสามตัว
นะ อ๋ออ๋อสาธุสาธุเอาพี่ศักดิ์ถวายหลวงพ่อเลยฮะทำพิธีไหมมีอะไรมั้ยไม่ต้อง
ครับ
สาธุสาธุ ให้หลวงพ่อกล่าว คำถวายด้วยก็ได้จ้ะ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยังพันเต
อริยะองค์สวง
อริยะอองสวง
สัมปันโน
สัมปันโน
อิติปิโสภควาเจ้าบันนโม
ทำตาม
อถวายรูปถวายเรียงรูปเอานี้ก็เอารูปเอาบานโมปิงบารมี
ไปแล้วเสร็จแล้ว
เอาเจ้าเอาคนเจ้าเทกัดกำลังเมียนออยเมียนปรับเมียนสตาเมียนลุยเจริญเจริญเอาบิงยุงบิงจังก็จะไงวันชัดจันเจอปะรักจันเนกระอุกระกระชากรังยังเริ่มจะกัด บัญจัดกิเลสกำลังยังยังเลยเกิดความโมพุทธยกันตัวกันตัวจริงกันตัวมาโกโก้ เชียง
นิดหน่อย Channel ด้วย
พลัง Channel นิดหน่อย Channel วันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญกันโดยการบูชาเช่ารูปเหรียญหลวงปู่ โดยเฉพาะ รุ่นนี้ก็เป็นปิดตามหาลาภ รุ่นหนึ่งพุทธาภิเษก แล้วก็ รู้สึกว่าพุทธาภิเษกวันที่สิบสองเมษายนบวงสรวงแล้วก็จะมีได้ โชคกันไป ใน ห้าแปดกับหนึ่งเก้า
รวยทันใจ
รวยทันใจจริง
รวยทันใจก็มีคนรวยกันหลายคน ทีนี้วันนี้ ทาง เอฟ ซี ได้เข้ามาชมการถวายเมื่อกี้ถวาย ผู้คุณนภาศักดิ์รจนาผู้กระทำได้นำหลวงปู่หรือรูปเหมือนหลวงปู่มาถวายเพื่อจะไว้ ประดิษฐานไว้บนอุโบสถหลังใหม่ของหลวงปู่ที่ยัง กำลังสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ เพื่อให้ หลวงปู่ได้ เป็นที่สักการะของลูกหลานทั้งหลายที่มา อยู่บนอุโบสถ เนี่ยส่วนว่าวัตถุมงคลต่างๆที่ ได้พากันเช่าบูชาไปก็ทุกบาททุกสตางค์ก็สมทบทุนสร้างอุโบสถหลวงปู่ให้แล้วเสร็จ หลายคนก็ถามในเรื่องของว่า จะเสร็จวันไหน จะได้ตัดลูกนิมิตปีไหน จริงๆแล้ว เรื่องเสร็จนี่มันก็ คงไม่ใช่ปัญหา เราอาจจะเสร็จภายในปีนี้คงจะสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ในเรื่องของการจะตัดลูกนิมิตในวันไหนปีไหน ต้องขึ้นอยู่กับที่หลวงปู่ สาเหตุที่ว่าขึ้นอยู่กับที่หลวงปู่เพราะว่าถ้าหากว่า หลวงพ่อกำหนดเองถ้าหลวงปู่ไม่พร้อมก็ไม่สามารถจะทำได้เช่นที่ผ่านมาหลวงพ่อเคย กำหนดว่าจะตัดลูกนิมิต ปีห้าห้าปีห้าเอ่อปีห้าหก น่าจะ แล้วเสร็จทุกอย่างแต่ว่า มันก็มีปัญหาวิกฤต จนมาจน ขออภัยเมื่อกี้นี่พูดผิดไป ปีห้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ในปีนี้ แต่ว่ามันก็ผิดพลาดคือทุกอย่างไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากว่ามีโรคระบาดคือโรคโควิด ก็เลยต้อง ดูที่ว่าหลวงปู่จะกำหนดให้วันไหนคาดว่าคงจะเร็วๆนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มจะสมบูรณ์ตอนนี้อุโบสถก็สร้างไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีกนิดได้แต่หากว่ากำแพงแก้วที่อยู่รอบนอกเราต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากเพราะฉะนั้นจึง ต้องให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ทำรูปเหรียญนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้บูชา ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาและก็ได้ สมทบทุนในการสร้างอุโบสถนะ ก็จะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันก็จะมีหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีทางด้านหน้าเป็นหลวง หลวงปู่สวงทางด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ แต่รุ่นนี้ ไปทางด้านหน้าจะเป็นพระปิดตามหาลาภ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรองค์เดียว อันนี้ก็ก็ ให้เช่าบูชาอยู่ เนื่องจากว่าเรายังต้องใช้ทุนอีกจำนวนมาก จึงขอบอกบุญไปยังลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันสร้าง อุโบสถหลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จสมดังเจตนา เชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงคงจะคุ้มครองลูกหลาน เอฟ ซี ทั้งหลาย รวมทั้งแอดมินทั้งหลาย ในช่อง YouTube ช่องต่างๆได้ มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน หากท่านได้ไปครอบครองก็คาดว่าไม่ไม่น่าจะผิดหวัง ไม่น่าจะผิดหวังเพราะเท่าที่ผ่านมาแล้วดูมันจะออกไปทางโชคลาภมากกว่าในเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
พระปิดตา
ค่ะ
อ๋อโชคลาภจริงนะ
ออกโชคลาภแต่ว่า
โชคลาภ
ถ้า <coughs> จะว่าไปแล้วมันก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
จากองค์จากจุดที่ไปเช่าไป
ค่ะ
นะคนเด็กบ้านไทยถาวรนี่แหละแต่เขาไปทำงานอยู่ เขาไปเป็นทหารอยู่ที่โน่น อยู่ที่ ภาคใต้แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
สิบสองล้านแต่ว่ามันก็เงียบเนื่องจากว่าเขาก็ไม่อยากจะให้ใครรู้
ครับ
ค่ะ
เออเนื่องเพราะว่าคนรู้ก็ ตอนนี้มันจะแห่กัน
ค่ะ
ค่ะ
เออถ้าแห่แล้วมันก็จะลำบาก
ครับ
นี่ก็คือมันจะมาเน้นในเรื่องของโชคลาภมากกว่านะขอเจริญพร
ครับ ก็จะมีรุ่นที่ยังค้างอยู่เหลือไม่เยอะก็มี หลวงพ่อใหญ่ก็ยังมีอยู่เนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่าเหลือไม่เยอะแต่อันนี้น่าจะ
ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่ถึงร้อยละไม่ถึง
ใกล้จะหมดแล้วเนาะหลวง
อ่าใกล้จะหมดแล้ว
ไม่ถึงร้อยละเหลือ
พ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่แล้วก็มาหลวง
หลวงพ่อใหญ่
อ่า
ปู่สวงดวงเศรษฐี ค่ะ
เออหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีแล้วก็ปิดตามหาลาภ
พระปิดตามหาราช
อืมแล้ว
สามรุ่น
ก็
สามรุ่นด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วก็ในวันที่สอง กันยาแล้วก็จะออกอีกรุ่นหนึ่ง ก็จะออกอีกรุ่นหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ทำเป็นบล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีรูปหลวงปู่สวงแล้วก็หลวงพ่อเพชรเช่นเดียวกันเป็นทางด้านหน้า ทางด้านหลังก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณที่ท้าวกุเวร
อื
อ๋อท้าวเวสสุวรรณ
ม
เป็นเป็นเหรียญมั้ยหลวงพ่อเป็น
เป็นเหรียญ
เป็นพระผงใช่ไหมคะ
เออ เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญ
ก็กำลังทำบล็อกกันอยู่
อ๋อ ครับ
ก็ขออนุโมทนา แล้วก็
ก็
<coughs> ฝากนะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านได้ ได้ร่วมกัน เช่าบูชารูปเหรียญหลวงปู่ ทั้งพระปิดตามหาลาภทั้งหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีแล้วก็ รุ่นต่างๆที่ทางวัดได้ออก ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ ทาง YouTube ทางช่องที่ท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้จะเป็นทิศพันธ์ Channel ขุมทรัพย์พญานาคอายารา Channel วัดพลานเพชร Channel มณี Channel แล้วก็ จะมี
นิดหน่อย
นิดหน่อย Channel ด้วยนะก็ที่ซึ่งก็เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ทางหนึ่ง
น้อง
ขอเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุสาธุ
ครับ
รุ่นเท่าไหร่นะ
อะไรครับ
เก้า
รุ่นรุ่นที่หนึ่งพระปิดตาพระผงใช่ไหมคะที่บวง
หลวงพ่อเพชร อ๋อ
พระพระผงพระปิดตาหลวงพ่อเพชร
อ๋อ
อืม
รุ่นหนึ่งนะครับวัดป่าพระรามเพชรตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์ครับ
ครับ
วันนั้นวันบวงสรวง
ได้ได้โชคใหญ่ครับ
วันบวงสรวงเลย
วันบวงสรวงครับก็เลย
ได้เลขตัวไหนในวันบวงสรวงวันนั้นได้เลขตัวไหนนะ
ก็เลยนิมนต์นะครับหลวงปู่มาถวาย
ครับ
วันนี้ครับ
ได้เลขตัวไหนนะวันนั้น
ได้สิบเก้ากับห้าแปดครับ
สิบเก้ากับห้าเปเลย
บนล่างเลย
ครับสิบเก้าห้าแปด
ทั้งข้างบนข้างล่างเลยเนาะ
ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
เลขเลขบวงสรวงใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับทั้งบวงสรวงทั้งฝันด้วยครับ
ฝันด้วยฝันว่าไงครับวันนั้น
ไอ้ฝันเกี่ยวกับพระปิตานะครับก็เลยแกะดู ในองค์หลวงปู่มีหมายเลขห้าแปดครับ
อ๋อต้
โอ
ครับ
รงๆเลยเนาะ
ครับตรงๆครับห้าแปดครับ
ตรงตรงเลยห้าเปดเลย อื
ฝันว่ายังไงคะ
ม
ฝันฝันว่าได้นำหลวงปู่ไป เข้ากรอบ ครับก็เลยแกะดูนะครับแกะดูเป็นหมายเลขห้าแปด
อืม
ก็เลยซื้อครับก็เลยถูกถูกหวยบนล่าง
อืม
พร้อมครอบครัวก็ได้ประมาณสามแสนกว่าบาทครับ
อ่า
โอ้ถูกหลายแสนเลยโชค
ได้โชคใหญ่เนาะ
ครับบนล่าง
สาธุสาธุ
ใหญ่
ก็เลยมีจิตศรัทธานะครับจิตศรัทธาก็เลย
อ๋อ
สั่งนะครับปั้นรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงนะครับ
ค่ะ
ของคุณหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับเพื่อ
อืม
นำขึ้นมานะครับถวายให้กับท่านพระครู ดรวัชระสยาภินันท์หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับศิษย์เอกหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ เพื่อจะได้นำนะครับรูปปั้น องค์นี้นะครับขึ้นประทับนะครับประดิษฐานนะครับภายในพระอุโบสถนะครับ
โอ
ของวัดป่า
อื
้
พระรามเพชรนะครับ
ม
ให้ญาติธรรมได้ขึ้นมากราบไหว้นะครับขอพรนะครับ เผื่อจะได้โชคได้ลาภครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่คิดเลยว่ารูปปั้นหลวงปู่จะได้ไปอยู่ในโบสถ์สวยๆแบบนี้เนาะ
อืม
ครับผม
โอ้เหมือนจริงเลยนะเหมือนจริง
เหมือนจริงมากเลยค่ะ
เหมือนมากนะ
ครับเหมือนจริงครับ
เหมือนจริงมากค่ะ
ครับเหมือนมากเลย สวยแล้วก็เหมือน โอ้โหมาขึ้นมาปุ๊บเลยโอ้หลวงปู่มาตอนไหนวะเนี่ย
ครับ
<laughs> ตกใจเลยละเหมือนมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ชมนะ
ครับ
มาถ่ายนี่นะ
อ่าเดี๋ยว
แต่ตอนนี้หลวงพ่อจะเสกให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม จะได้เลขอะไร
ค่ะ
นะเอาจะจะให้ให้เลข
นี่ครับได้ได้ได้โชคครับ
โอ้อันที่ที่ได้โชคใช่ไหม
อันนี้อันนี้เหรียญองค์ที่ได้ได้
พระเปตา
พระติตา
โชค
เป็นเป็นพระปิดตามหาลาภ รวยทันใจรุ่นหนึ่ง
รวยทันใจ
วัดป่าพระลานเพชร
ค่ะ อืม
ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ
อืม
ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเพชรรุ่นหนึ่งนะครับ
รุ่นแรก
ได้โชคนะครับแบบนี้นะครับองค์แบบนี้นะครับที่ได้โชค
ค่ะ
บนล่างนะครับสิบเก้ากับห้าแปดนะครับ
อืม สิบเก้ากับห้าแปดบนล่างเลย
ครับได้บนล่างเลยครับ
โอ
ร้วยทันใจทันใจจริงๆ
รวย
ทันใจจริงๆ
ด้วยเนาะ
รวยทันใจ
เลยเนาะ
รวยทันใจจริงครับ
จริงๆเนี่ย อันดับแรกคือคนทำนี่รวยทันใจ
รวยทันใจจริงๆครับ
คนที่สร้างถวายนี่รวยทันใจมาก
โอ้โห
คนคนที่
เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย
สร้างคนคนที่สร้างถวายวัดรวยทันใจ
รวย
รวย
จริง
ทันใจจริงๆค่ะ
ทันใจเลยครับรวยรุ่นรวยทันใจฮะ
ๆครับรุ่นรวยทันใจครับ
เออค่ะ
ปิดตามหาหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ท่านใดสนใจนะครับอยากจะบูชา ติดต่อในเพจได้นะครับเพจที่กำลังไลฟ์สดนะครับ
อ่าทั้งเพจไลฟ์สดแล้วก็
รายได้
ทั้งเพจแล้วก็ที่วัดเนาะ
อะไรทีมงาน YouTube
ทางทีมงานวัดนะครับทางทีมงาน
อ่า
YouTube ของ
อ่า
ขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
ครับก็
และเพจของวัดป่าพระรามเพชรนะครับที่ผมไม่มีนะครับให้ติดต่อทางเพจของวัดโดยตรงนะครับ
หมดแล้วใช่ไหมตอนนี้
หมดแล้วครับเพื่อนำรายได้นะครับสร้างพระอุโบสถนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ที่วัดป่าพระรามเพชรนะครับให้แล้วเสร็จนะครับผม
แล้วองค์นี้ได้หมายเลขอะไร ดูดูหมายเลของค์นี้
มองมองเห็นไหมคะ
มองไม่เห็นไหมฮะขอ
ได้
หมายเลขสิบแปดครับ
สิบแปดอืม
สิบแปดงวดนี้
องค์นี้หมายเลขสิบแปด
สิบแปดหนึ่งแปด ครับแน่นะครับอ่าคุณพี่ศักดิ์
นี่นะ
นะครับผู้โชคดีท่านใดที่อยากโชคดีก็กดสาธุด้วยนะแชร์ด้วยแชร์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะหนึ่งแชร์ก็ได้หนึ่งตัวแชร์สองก็ได้สองตัวแชร์สามครั้งได้สามตัวพร้อมพร้อมเลยนะ
แล้วแล้ว
ถ้าอยากได้หกตัวก็แชร์หกไปเลยเนาะ
อ่าแล้วผู้โชคดี